สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกานะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวปากกาหมึกซึม Pilot kaküno นะครับ ปากกาหมึกซึม Pilot kaküno เนี่ยเป็นปากกาจากญี่ปุ่น นะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวด้ามเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างง่ายๆอย่างนั้นนะครับ เป็นทรงหกเหลี่ยม นะครับ บริเวณฝาไม่มีคลิปนะครับ แต่ว่าจะมี หมุดเล็กๆตรงนี้ให้นะครับกัน การที่ตัวปากกาเนี่ยจะกลิ้งนะครับซึ่งทรงปากกาที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยมันก็ป้องกันการกลิ้งได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีของ Pilot kaküno นะครับมีเยอะมากนะครับ บางรุ่นเนี่ยไม่ใช่บางรุ่นบางสีนะครับจะด้ามขาวแล้วก็ฝาก็จะเป็นสีอื่นนะครับหรือว่า บางตัวเนี่ยตัวด้ามก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วฝาก็จะเป็นสีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Pilot kaküno ของผมเนี่ยเป็น ฝาปากกาสีฟ้านะครับด้ามจับสีขาว เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับปากกาkakünoเนี่ยเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นปากกายิ้มได้นะครับปากกายิ้มได้ก็คือดูตรงนิบเขานะครับเขาจะเป็นรูปเหมือนคนกำลังยิ้มอยู่นะครับแล้วก็หลับตาข้างหนึ่งแบบนี้นะครับ ตัวหัวปากกาในระบุไว้ว่านิบเป็นนิบขนาด F นะครับซึ่ง Pilot kaküno มาเป็นชุดซึ่งมันเป็นเซตนะครับในเซตของมันเนี่ยมันก็จะมีตัวปากกานะครับแล้วก็จะมีหมึก หน้าตาแบบนี้นะครับเป็นหมึกหลอดซึ่ง ตัว Pilot kaküno เนี่ยเขาจะไม่มี convector หรือว่าหลอดสูบหมึกมาให้นะครับเราจะต้องซื้อแยก แต่เขาก็จะมีหมึกอย่างเงี้ยนะครับมาในเซตของเขานะครับเป็นหมึกหลอด ของ Pilot นะครับ ซึ่งน้ำหมึกตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับทั้งเซตคือผลิตที่ญี่ปุ่นเลย นะครับหมึกหลอดเป็นสีบลูนะครับสีน้ำเงิน สีฟ้านะฮะ อันนี้คือหมึกของเขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจ้า Pilot kaküno นะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามจับใสนะครับทำให้เรามองเห็นฟีดได้อย่างชัดเจนแล้วก็ฟีดเนี่ยเป็นฟีดสีดำ นะครับ บริเวณด้านในนะครับก็ใช้หมึกหลอดนะครับใส่สวมกลับเข้าไปเลยนะครับเขาจะไม่เหมือนลามี่ตรงที่ว่า เราจะต้อง นำหลอดหมึกนะครับดันเข้าไปเองนะครับไม่สามารถที่จะวางไว้แล้วก็หมุนฝาเข้าไปนะครับเขาจะไม่ดันให้เราเหมือนลามี่นะครับ อันนี้ก็คือพร้อมใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายเส้นของเจ้า Pilot kaküno กันนะครับนิบขนาด F หัว nib F ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็น nib F ที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับเล็กกว่าทางยุโรปอย่างเช่น Lamy เนี่ย nib ขนาด F ของ Lamy เนี่ยจะมีลายเส้นใหญ่กว่าทางเอเชียนะครับ การป้อนหมึกของ Pilot kaküno ทำได้ดีนะครับ ส่วนการขึ้นเบาลงหนัก ทำได้เล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะมาก หัวปากกาเนี่ยด้วยความที่ nib เป็น nib ขนาดเล็กนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่า เขียนแล้วเนี่ยมันกินกระดาษอยู่นิดหน่อย แต่ว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันทำให้ลายเส้นคมชัดขึ้นนั่นเองนะครับ การเขียนแบบ reverse ของ Pilot kaküno ก็ทำได้นะครับ แถมให้ความรู้สึกว่า เส้นมันจะใหญ่กว่าเขียนแบบปกติอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนไม่มั่นใจ อ๋อ รู้แล้วทำไมเส้นใหญ่ผิดปกติ คือเมื่อเขียนแบบ reverse นะครับ หัวปากกาด้านหลังเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะ คมนะครับ มันก็เลย กินเนื้อกระดาษขึ้นมา ก็เลยทำให้ลายเส้นมันใหญ่ขึ้นนะครับ เจ้า Pilot kaküno การ ป้อนหมึกของฟีด ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีอาการ หมึก ไม่ไหล หรือว่า ไหลไม่สะดวก นะครับ เป็น ปากกาหมึกซึมที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ราคาจำหน่ายในไทยเนี่ย น่าจะอยู่ในเกณฑ์ราคา 400-600 บาท นะครับ แต่ตัวนี้ผมหิ้วกลับมาจากญี่ปุ่น ก็ จำราคาเป็นเยนไม่ได้ แล้วจะตีเป็นเงินไทยก็ ประมาณ 300-400 อะไรประมาณนี้นะครับ ถูกกว่าในไทย นะฮะ Pilot kaküno ครับ ขอบคุณครับ